You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
อุ้ย
มีคาเมล่าว่ะ
เฮ้ยหัวขาดเฮ้ยเฮ้ย
รู้รู้รู้ตัวใหม่ไงคนไทย
ไง อุ้ยห้องลับ
อย่างชอบเลย
ห้องลับห้องลับ
แต่มันไม่ค่อยดีหรอก
นี่ไงไอ้พื้นที่พี่ยูชอบ
มันจะดีเพราะว่ามันไม่ไม่ให้คนเดินมามันเดินมามันเจ็บ
ถ่ายคลิป
ไง
ตายเลยก็ได้
ไอ้พื้นเขียวที่พี่ยูชอบ
ใช้ระเบิด
พื้นเขียวอ่ะ
ใช่
เขียวที่พี่ยูชอบเนี่ย
พี่เคนเขาอาจจะใส่ใส่ตรงนี้ข้างหลังนี้ได้นะ
ใส่ใส่ใส่ได้อาจจะใส่ได้
พี่ลอง
ไปดักข้างล่างแป๊บ
พี่พี่ต้องเอาช่องผมเพื่อพี่พี่ต้องโปรโมทช่องผมหน่อยนะพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวจบคลิป
ไปดักข้างล่างก็ได้ไอ้ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อยู่ข้างนอกระเบียง
เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนะ
พี่เคนออกไปได้ไงเฮ้ย
ตรงนี้มีสองตัว
มันโดนยิงแล้ว
โอเคสองตัว
ไปนั่งเฝ้าอะไรตรงนั้นวะ
ออกไปดีๆก็จบละ
เออพี่ลงมาถ่ายเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
โรงเรียนเปิดแล้วเฮ้ย
มีนักเรียนเลยไม่ไปดีกีตาร์กัน
ผมรอดักประตูแป๊บ
นั่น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 ใครวะนะ
ถ้ามันมาตรงไหนก็บอกด้วยผมจะได้ไปอ้อมหลัง
หัวมันเล็กลงนะว่าผมคนปรับหัวมันเล็กลง
อยู่ไหนกัน เจอตำแหน่ง ใช้ฟิลฮะ อยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะไปยิงมา
ใช่ใช่
เชื่อเชื่อแม่งรู้
ผมตัดทุกอย่างเป็นแล้วอ่ะ
ครับเจ
สวย
กี่บาทครับเจ
เฮ้ยนี่มันบ้านผมออกไป
แบบ
นี่บ้านกู เฮ้ย
โอ้
ไปละ
ไปครับโรโรตีโรตีโกนหัวมาเลย
พี่ขอโรตีสดหนึ่งงานครับ
นี่ผม
โอ้
เย็บไปเลยครับ
ตีอะไรขนมโตเกียว
แม่สี่สูเร็ว
พี่เคนเราขึ้นไปดิอ่ะมันมีบันได
ขึ้นไม่ได้ไม่รู้ว่าขึ้นได้ไหมเอ้ยได้ป่าวะ
เฮ้ยมันกลัวจังวะ
น่าจะได้แหละ
หายตัว
โรตีหัวพี่เคนโรตีหัวพี่เคน
โรตีมันไม่ได้แข็งขนาดนั้น เออเออ
โอเคเคนอยากกินอยู่ไหม
เอียงซี
กูไม่แดกโตเกียว
เอียงซี
กูแดกแต่กะหรี่
เอออย่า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 แย่งกันครับ
อันนี้ตรงนี้แบบ
ครับ
มันตอนที่มันเอาเขาเอามาขายข้างเรียน
อุ้ยตกหมดเลย
ตกรัวๆเลยวะเนี่ย
ไม่ตกนะ
ไปก็
บนดาดฟ้าพี่
โคตรใหญ่โคตรอ้วน ไปละ
โอ้สวยนะตรงเนี้ยแต่จากนี้น่าจะเป็นนอกแมปแน่
ลงลงแบบไปเลย
โอ้โหลุงดำโอ้โหสนใจลุงดำไหมทุกคน
โอ้
กระโดดไปคือแบบหายเลยอ่ะ
หายจากโลกนี้เลย
มานั่งดูหลุมดำกันนะครับ
ครับ เอ๊ะเราไต่ขอบตรงนี้ไปได้นี่หว่าแบบ
ออซี่ทำไมไม่ขึ้นมาออซี่
ใครบอกขี้เกียจขึ้น
เปิดขา
นี่พอเริ่มเดินไปแล้วทำไมมันเป็นแบบภาพไม่ชัดแล้วค่อยชัดนะ
นี่คือสิ่งที่แท้จริงของโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ <laughs> โรงเรียนโคตร
เราไม่อยากจะอันตราย
อันนี้ เหยียบได้
อ้าวไอพี่จะขึ้นไงอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นขี้เกียจขึ้น ถ้าเผื่อจะจะขึ้นก็ต้องตายเขาเขาทำโมเดลได้สวยนะเนี่ยมีมีแอร์ด้วย
รู้ว่าไม่โรงเรียนเลย
ตื้ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวโรงเรียนเราเลยห้องครูห้องพักครูนี่คือแบบมีแอร์แต่พอห้องแต่พอห้องสองยังอยู่มี
โอ้โหทางลัดใต้ดิน
ร้อนเลย
ทุกคนทางลัดใต้ดินอย่างเจ๋งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย What the fuck แล้วโต๊ะเฮ้ยใครมาตะบันเรียนแถวนี้วะเนี่ย
แบนอัพเอาแบน
เขาอยากจะมาเรียนได้
โต๊ะโต๊ะเรียนวางอยู่ข้างนอก
เอ้ย พี่พี่พี่เหมือนมีคลองแล้วน่ะเขาบอก
อ๋อ
หลุมดำ
ลงไปน่าจะไม่สวย
แต่มันมีคลองนะพี่น้ำน่ะน้ำ
เองก็โดดกระโดดไปก่อนข้าจะได้ตาย
กระโดดไปยังไงก็ไม่ถึง
หลุมดำ
อะไรมันจะเป็นห้องลับ
มีใครกล้าจะกระโดดไปคนแรกไหม
เอาตัวโล
นี่
พี่กู
โอ้โห
เอาแล้วจะเปลี่ยนทำไม
แล้วทางลัด
ก็กูก็นึกว่าจะเอาตัวโล่ไอ้นั่น
เนี่ยตัดขอบ
มาเอาสเปียร์มาตามดิ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบนตัวโล่
นี่มันอะไรเนี่ยกดกดอะไรเนี่ยห้ามขอแอดมินหรือห้ามทะเลาะกันในแชทสาธารณะ
นั่นไงว่าแล้วมันต้องแบนตัวโล่
ภายในแบบนี้
ทุกคนเคยมีใครเคยทำอย่างนี้บ้าง
เฮ้ย
มีใครเคยทำอย่างนี้ไหม
ทำยังไง
เนี่ยเนี่ยมาดูข้างหลังนี่
โอ้ในเรียนโอ้ในห้องเรียนกูก็ทำเนี่ยวะอ๋อคนละ
ทำประจำอะทำประจำเหรอผมอะคือแบบ
ไอ้เหี้ยแบบขี้เกียจเลยขี้เกียจเรียนนอนนอนแม่งเลย
ใครเล่นโล่วะ
ไหนตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย
ผม
เอาตรงนี้เหรอ
ผมเล่น
ผมไม่เคยนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยแบบอาจารย์สอนน่าเบื่อเกินนอนแม่งเลยครับ
แล้วแล้วแม่เขาไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอกเอากระเป๋าเพื่อนมาบังอีกที
ดูดูเก้าอี้ดิเก้าอี้ก็ชัดแล้วเออร้านเขาสอง
เอ้ยเก้าอี้ต้องเอ้ยเก้าอี้นี่มันอะไรกัน เอ้ากูไปนอนเหมือนเดิม
อะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เวลาเวลาเขา
ตายแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรนี่
ใครคือ impostor
ทำไมเขานัดกันมาเหรอว่าจะเกิดที่โกดังเก็บของ
มันก็เกิดมันมันก็ไม่เป็นจำวีแล้วแหละมันเกิดนั่นอยู่แล้ว
เลือก
ชื่อพี่เต้เขายังอยู่แต่พี่เต้เขาหายไปไหนไปไหนวะ
เรนโบว์ซิกคุณเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอ่ะ
เดี๋ยวนะขออ่านนี่ก่อนห้ามนำอาหารขึ้นมาบนอาคารครับผมแต่กูเอามาบ่อยๆอ่ะแล้วเพื่อนก็แย่งเดี๋ยว
เป็นเวลาแบบโรงเรียนแบบยังไงแบบ
อยู่ข้างบน
เด็กประจำเลยนะตอนพักเที่ยงอ่ะเด็กมันจะแบบเดินมาที่ตรง
นี่คือคือคุณครูไม่สอนเลยใช่ไหมคือปล่อยเปิดประตูรั้วให้เด็กๆวิ่งหนีได้เลยเนี่ย
เจอตัว
เด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อยอนุบาล
นี่มันคุ้นๆนี่มันคุ้นๆนี่คืออะไรนี่
ดักมิลเลอร์
โอ้โหจุดสแกน
ใจ
ไม่นางใสหมวดเตะ
ไอ้หนักโคตรหล่อเลย
โรงเรียนนี้แม่งโคตรพิเศษอะแบบมีมักกะลองขายอะที่โรงเรียนกูไม่มีขายนะของกูมีแต่มาม่ามาม่าต้มยำกับมาม่าช้างน้อย
ต้มย
มามาช้างน้อยก็มา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้โห
ชิบหาย
ำได้ข่าวว่าตรงนี้มันมีเคยมันมีมันเคยมีห้องเปียโนอยู่
รู้ว่าในนี้ต้องเข้าไป
ไม่รอกันเลยรอผมด้วยสิ
เชื่องั้น
ไปแทงให้
อันนี้มันอะไรอะร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามพี่มาตามพี่มาตามพี่
โอ้วัดวัดดีๆ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปรอผมก่อนตัวนี้มันความความเชี่ยวชาญ
โรงเรียน
โอ้โห
นัดอยากเข้าไปไหม
อุ้ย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 หลังหลังหลัง
ใครๆก็อยากเข้าไปเยี่ยมไง
อยู่ไหนกันนะ
เข้าไปทีนี้หายเลยนะ
เอาแล้ว
แต่ว่าผมผมอยู่ตรงวัดอ่ะ
คนในคลองมีปลาด้วย
ก็อยู่ตรงอยู่กันตรงวัดเนี่ยแหละมาชมเนนกันจ้ะ
แล้วก็มาแล้วก็มาชมคลองคลองแสนแสบครับ
คลอง
อยากนะทุกคนก็อยากเข้าไปเยี่ยมเมนด้วยตัวก็อยากเข้าไปเยี่ยมเมน
ไอ้เหี้ยเยี่ยมเนน
เข้าไปนี่อยากคอตายอย่างเงี้ย
ในทางที่แบบมันจะยิงมันจะทำไงวะ
ตัวดำ ไม่ก็หายไปเลยเฮ้ยโรตีขอแดกโรตีโรตีโรตีหรือว่า
ตีผมโรตีบ้านผม
โรตี
ผมผมตัดผมพี่เคนมาใส่ตรงฐานโรตีอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โคตรคิดถึงอ่ะ
คิดถึงอะไรคิดถึงผมเบคอนเหรอ
ผมใครน่ะ
นานแล้ว
ไอผมใคร
เซเว่นแป๊บ
ผมไอเต้
นานแล้วเนี่ย
พี่เคนว่ะผมพี่เคนผมพี่เคน
เซเว่นด้วยเหรอ
เอ้ยเซเว่นเปิดประตูให้ด้วย
เพื่อน โคตรเวลีกูด
มีพนักงานก็ดีดิไม่มีพนักงานดีแล้ว
มันไม่ไปตั้ง
ขโมยของแม่งเลยไม่มีพนักงานขโมยของพวกเรา ไอ้เหี้ยนี่กูรู้แล้วทำไมถึงไม่มีพนักงาน แม่งมีแต่ขายเลกับบอตโต๊ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
มาครับมาครับจ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วยยี่สิบบาทครับ
ไม่จ่าย
ไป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 หนีหนีหนี
มาตำแหน่งเกิดที่ไหนกันโอเค
พี่จะสูง
ทำไมทำไมเลวให้เยอะแปลกๆวะ
ทำไม
เลือกเลือกโกดังเก็บของไปเลย
หนีหนีเรียนบ่อยหนีเรียนบ่อย
ถ้าพี่มีตัวอะดรีนาลีนพี่ก็ดีหน่อยนะ
เรียนบ่อยโอ้ยไปไม่ได้
เราไปนั่งเล่นหมากรุกกันดีกว่า
ไอ้ที่แบบเนี้ยคือดินักเรียนยังกล้าหนีอ่ะไอ้ที่
ไม่ใช่ตัวคอน
เล่นหมากรุกกันดีกว่ามา
ผมอยู่บนต้นไม้ครับแอบอยู่ครับแล้วก็โดดมาตรงนี้ครับตรงนี้กระโดดมาครับตรงนี้
เฮ้ยคนกระโดดข้ามโรงเรียนเฮ้ยห้องพยาบาลมีด้วยอยากเจอกับสาวพยาบาลนะครับ
พยาบาลที่เราชอบแบบที่แบบยังไงอะแบบ
ไม่มีพยาบาลโอ้เศร้าเลย
พยาบาลที่เรา
ให้นัด
แกล้งครูว่าป่วยอะแกล้งครูว่าป่วยแล้วเข้ามาเลยเนี่ย
โดนเล่นเล่นกีตาร์
นี่ไง
จะเล่นกีตาร์
แอบมาหลับในห้องพยาบาลอะ
มันจะไม่ได้ไม่ได้แบบ
ท่านนี่ใครวะ
ไปบอกกูแล้ว
ให้นัดเขาเขาเล่นดิ
ไปทางนั้นทางนั้นเราไปมาละทางนี้ดีกว่า
ลุงดำข้างล่างนี้ไหม
ลุงดำลุงดำ
ลุงดำมันก็ตันอยู่ดี
แต่เต้ยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะ
อะไรอ่ะ
โอ้เพื่อนปิงโอ้โห
มีมีแป้นบาสด้วย
ปิงสอง
มีมีปุ่มกดน้ำด้วยดูดีนั่นน่ะเห็นปะข้างล่างนั่นน่ะอุ้ยอะไรไงกูได้ลงไปเล่นกับมันเลย
ผมปิงสองร้อยเลยเหรอเนี่ยโคตรเยอะเลย
เอ๊
ก็แล้วก็มีกระสอบกระสอบทรายมากมาย
สนามบอลที่อะไรเนี่ยนี่มันน้ำตารางสี
ไปกันเร็ว
อะไรวะ
สีสนามบอล
มีคนกำลังจะกระโดดฆ่าตัวตาย
ถ้าใช้ถ้าใช้อันไอไอตีของฮีบานะยิงใส่เพื่อนนี่เพื่อนจะเจ็บปะ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
มันทำเรื่องเฉย
รออยู่
เอ้ยมีมีคนมีคน
รอดูจะได้เป็นของกู
มีคนเดินผ่านอยู่
เลยดิเอาเร็วดิ
น็อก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 ปะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไม่ตายหัวแตกหัวแตก
กระโดดเลยโอ้น่าเบื่อ
เอาเลยไม่ไม่ต้องปีนไกลหรอกวัดวัดอยู่ใกล้ๆเอาเลยไม่ต้องปีนไกลหรอกวัดอยู่ใกล้
ๆเออดิดิไปกระโดดเอ้ยไงเขากระโดด
ๆแม่จักรยานไม่มีชีวิตชีวาเลย
จริงถ้าถ้างั้นโดดเลยไม่โดดโดดเลยไหม
What the fuck
เออมันมันก็ยังไงยังไงอยู่
เฮ้ยกูเห็นอะไรบางอย่างเฮ้ย
มันก็แบบ
เป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลุกทางเรียนฟอสยังจะดีกว่าอีกไปไปไปปลุกทางเรียนฟอส
ตัว
เดี๋ยว
ควร
แล้วพี่อยากโดดไปยิงเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมจะเรียนฟอสแล้ว
ปล่อยให้สอง
มึงอยากแดกโตเกียวกูไหมโตเกียวแบบแดกไปยังไงก็ไม่มีวันหมดอ่ะ
เฮ้ยจะทำอะไรแฟนผมอ่ะ
โอ้
โอ้โหโอ้ไปไปไปย้ายย้ายย้ายกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวกูปิดคลิปแม่งเลยไปเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้มันยิงเรียนฟอสผมพังหมดเลย
นี่เป็นใครอันนี้เป็นใครไม่รู้จักนะ
เป็นผัวผมเองครับ
อะไร
ฟอสตายฟอสตายฟอสตาย
พวกเราออกไม่ได้
อุ้ยตรงประตูตรงประตูตรงประตู
เออสงสัยต้องกด
สแกน
ฆ่าตัวตายแล้วล่ะ
ไหน
เราถ่ายภาพหยุดเออกูจะปิดคลิปละช่างเถอะปิดอย่างนี้แหละ อืม
ปิดคลิปเสย
ปิดคลิปเฉย สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากมาชมโรงเรียน
บ๊ายบาย
เปิดเทอมนะครับ
บ๊ายบาย
เปิดโรงเรียนเปิดได้แหละถูกแล้ว